คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับตอนนี้นะคะเป็นวิธีการค่ะที่เราจะแก้ไขความประหม่าหรือความกลัวของเราค่ะในการนำเสนอหน้าชั้นการเข้าหาผู้คนนะคะซึ่งขณะที่กลัวนั้นเราจะมีอาการที่เรียกว่ามือไม้วางตัวไม่ถูกเลยขานะคะหลุกหลิกไปมาโอ้โหมันเย็นไปหมดเลยทั้งตัวนะคะใจก็เต้นนะคะหรือปากก็สั่นคราวที่แล้วค่ะเราเรียนรู้แล้วนะคะว่าวิธีแก้ไขประหม่าอย่างแรกที่เราทำให้ร่างกายตัวเองสงบได้ก่อนเนี่ยเราทำด้วยลักษณะของการฝึกลมหายใจนะคะแต่เมื่อลมหายใจเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะมาจัดการกันในขั้นที่2ก็คือการจัดการกับร่างกายค่ะที่อาจจะเรียกว่ามันเกิดมือเท้าเย็นนะคะแล้วก็เกิดอาการสั่นไปหมดเลยอย่างแรกเลยนะคะเมื่อเราประหม่าเริ่มสังเกตตัวเองให้ได้ก่อนค่ะว่าความประหม่าของเราค่ะออกมา ที่ร่างกายที่ส่วนใดคะ บางคนออกมาปุ๊บมาที่ปากสั่นค่ะกึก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 เลยนะคะลิ้นค่ะอาจจะเรียกว่าลิ้นแข็ง จะพูดไม่ออกนะคะหรือบางคนค่ะจะมีความรู้สึกว่ามือไม้เย็นค่ะมือสั่นไปหมดนะคะถ้ายกขึ้นมาเนี่ยเพื่อนต้องรู้แน่เลยนะคะสั่นเหมือนเจ้าเข้าเลยหรือบางคนจะอยู่ที่ขาค่ะขาก้าวไม่ออกหรือขาสั่นหรือจะรู้ว่าตัวเองประหม่าคือพอยืนปุ๊บแล้วขาต้องแบบขยับเดินไปเดินมาหรือขยับโดยการทิ้งตัวค่ะโยกซ้ายทีโยกขวาทีโยกซ้ายทีโยกขวาทีหรือบางท่านนะคะอาจจะเป็นลักษณะของนิ้วค่ะกระตุกกระตุกกระตุกอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นถ้าใช้การถือกระดาษหรือมีอุปกรณ์ที่ถือขึ้นมาหรือแม้กระทั่งไมค์เองค่ะก็จะมีลักษณะของไมค์ที่สั่นไปด้วยหรือเสียงนะคะถ้าเป็นลักษณะของเสียงก็คือเสียงเครือสั่นไปด้วยเพราะนั้นเราจะเริ่มนะคะเพื่อที่จะแก้ไขอาการกัน อาการเกร็งเวลาเราประหม่าก็คือกล้ามเนื้อมันเกิดการเกร็งตัวสิ่งที่ทำค่ะเราก็ต้องทำในตรงข้ามก็คือทำอย่างไรให้กล้ามเนื้อนั้นเกิดการคลายตัวนะคะ ถ้าเริ่มต้นก่อนนะคะสังเกตว่าถ้าอยู่ที่มือเราสั่นค่ะตัวของมือเนี่ยสั่นเยอะมากเลยนะคะวิธีการค่ะเราจะใช้วิธีการสูดลมหายใจเข้าพร้อมทั้งกำหมัดแน่นค่ะกดมือแบบกำแน่นแต่ไม่ให้เล็บจิกบริเวณฝ่ามือของเรานะคะวิธีการค่ะก็คืออาจจะแนบนิ้วนะคะทาบลงไว้ที่ฝ่ามือพร้อมทั้งกดนิ้วโป้งค่ะให้ทับนิ้วชี้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นโอกาสที่เล็บจะจิกลงไปที่ฝ่ามือแทบจะไม่มีเลยนะคะพอเราทำแบบนี้ปุ๊บนะคะให้หายใจเข้า หายใจเข้าแล้วก็เกร็งที่ฝ่ามือเราไว้ค่ะ กั้นลมหายใจไว้ก็ได้นะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ แล้วพอหายใจออก ให้หายใจออกให้ยาว แล้วค่อยๆ ผ่อนค่ะ ตัวของฝ่ามือ ที่เราเกร็งไว้เมื่อกี้ ให้ผ่อนออกมา อย่าใช้การสะบัดหรือปล่อยพัวนะคะ ที่ฝ่ามือออกมา แต่ค่อยๆคลายค่ะ ออกมาช้าๆ เพราะฉะนั้นการคลายแบบนี้ถ้าเป็นไปได้ค่ะ อาจจะตั้งสติโดยการที่เราแยกตัวออกมานะคะ ให้เราได้มีพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัว หรืออยู่คนเดียวก่อนนะคะ หรือว่าทำสมาธิที่ห้องน้ำก่อนก็ได้ แก้อาการที่ห้องน้ำก่อนก็ได้ หรือที่ที่ไม่ค่อยมีผู้คนเดินไปมา เพราะว่ายิ่งมีผู้คนเราก็ยิ่งตื่นมากขึ้นนะคะ หามุมหรือหลบมุมหันเข้าตรงไหนตรงหนึ่งนะคะ แล้วก็เรากำมือแน่น แล้วก็คลายมือช้าๆ ร่วมกับจังหวะของการหายใจด้วย อันนี้คือการผ่อนคลายมือ ถ้าเป็นการเกร็งในเรื่องของตัวริมฝีปากค่ะ เช่นปากสั่น อาจจะใช้ค่ะวิธีการเดียวกันเลยค่ะ 1. ใช้หลักของการเกร็งส่วนที่เรารู้สึกว่าเป็นปัญหาหรือมีอาการอยู่นะคะ อย่างรู้ตัว แล้วเพื่อให้เกิดการผ่อนคลายอย่างรู้ตัว เพราะฉะนั้นถ้าปากเราสั่นค่ะ อาจจะใช้วิธีการคือปิดปากบนปากล่างเบาๆ ไม่เม้มนะคะ แค่ปิดปากบนปากล่างลง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วิธีการปิดเราอาจจะใช้วิธีการยื่นปากออกไปนิดนึงเหมือนทำปากจูนิดเดียวนะคะ แล้วก็กดปาก กดริมฝีปากค่ะ บนล่างเข้ามาประกบกันแน่น หายใจเข้าปุ๊บ ค่อยๆกดให้แน่นแน่นแน่นขึ้นไปอีก สำคัญอย่าให้ปวดหรือเจ็บนะคะ เอาแค่ให้รู้สึกได้และกลั้นลมหายใจนิดนึงค่ะ เพื่อให้ร่างกายส่วนนั้นได้เกร็งสักครู่เดียวพอนะคะ แล้วเสร็จแล้วค่อยๆปล่อยค่ะ ริมฝีปาก เราจะรู้สึกได้ค่ะว่าริมฝีปากของเราค่ะ บนและล่างมีความอุ่นร้อนมากขึ้นค่ะ อาจจะทำแบบนี้สัก 2-3 ครั้งนะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่ลิ้นรัวนะคะ สิ่งที่เราทำได้ค่ะ อาจจะใช้วิธีการค่ะ เล่นแบบเด็กๆค่ะ ถ้าจำตอนช่วงเด็กๆที่เราเล่นกันได้นะคะ เด็กๆเราอาจจะเคยพูดคำว่ารอเรือที่รัวลิ้นค่ะ เป็นลักษณะลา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 หรือ เพราะเราต้องการให้ลิ้นที่แข็งอยู่ตรงนั้นที่ไม่สามารถกระดกขึ้นมาได้ สามารถที่จะรัวได้มากขึ้น ถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะแต่มันออกเสียงไม่ได้อะมันมีผู้คนอยู่ ก็อาจจะใช้วิธีการดันลิ้นขึ้นข้างบนได้นะคะ วิธีการก็คือให้เราหายใจเข้าลึกนะคะ แล้วก็ ให้เราเอาปลายลิ้นค่ะ ดันขึ้นไปอยู่ที่เพดานบน ตรงที่เพดานที่แข็งๆนะคะ หายใจเข้าแล้วก็ดัน เกร็งลิ้นไว้แป๊บหนึ่งนะคะสักครู่หนึ่งแล้วจากนั้นค่ะให้คลาย ลิ้นลงแล้วก็อาจจะม้วนลิ้นนะคะเข้าออก ขยับลิ้นขึ้นลงเหมือนกับว่าให้มีการเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังลิ้นให้ได้เคลื่อนไหวเพื่อให้ลิ้นไม่รู้สึกเกร็งหรือตึงแต่เกิดความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะเราสามารถทำแบบนี้ได้ใครที่มีอาการมวนท้องหรือรู้สึกแน่นที่บริเวณช่วงหน้าอกค่ะลมหายใจช่วยได้ค่ะกลับไปฝึกในเรื่องของการหายใจให้ลึกขึ้นนะคะหายใจเข้าลึกกลั้นไว้สักครู่แล้วหายใจออกผ่อนทางปาก เข้าลึกกลั้น กลั้นถ้ารู้สึกมวนที่ท้องกลั้นที่ท้อง แล้วก็ขยายลมนะคะให้เป่งเหมือนกับท้องเป่งพองออกแล้วโฟกัสความรู้สึกอยู่ที่ท้องกลั้นไปสักครู่แล้วพอผ่อนออก ให้ความรู้สึกนะคะขณะหายใจออกค่ะ รู้สึกอยู่ที่ท้องค่ะรู้สึกได้ว่าท้องเรานั้นยุบลงค่ะทำแบบนี้ 2-3 รอบนะคะถ้าอยู่ที่อกค่ะ เราอาจจะใช้วิธีการหายใจเข้านะคะกลั้นโดยการที่ขนาบแขนนะคะตัวต้นแขนของเราสองข้างขนาบค่ะแนบเข้าไปข้างลำตัวนะคะเหมือนกับชิดแขนลงไปนะคะด้านข้างของลำตัวทั้งสองข้างเพื่อให้ช่วงอกมันถูกบีบแน่นมากขึ้นนะคะใช้ด้านข้างของแขนนะคะสองข้างแนบชิดข้างลำตัวหายใจเข้าแล้วก็แนบชิดเพื่อกลั้นลมหายใจพร้อมทั้งเวลาหายใจออกเปิดปากผ่อนลมหายใจออกมา เพื่อรับรู้ความรู้สึกโล่งที่บริเวณช่วงอก ของเราได้นะคะถ้าเป็นช่วงของขาเช่นเดียวกันเลยนะคะอาจจะใช้นะคะวิธีการเกร็งถ้าเรานั่งอยู่เกร็งขาค่ะขึ้นมานิดนึงโดยการที่อาจจะใช้นะคะการยกนิ้วเท้าทั้ง10ขึ้นนะคะส้นเท้าติดกับพื้นเพื่อให้เท้าเกิดอาการเกร็งตึงแล้วผ่อนออกหรือบางท่านอาจจะใช้การจับนะคะที่เก้าอี้มือสองข้างจับเก้าอี้ยกขาสองข้างลอยขึ้นค่ะแล้วก็งอเท้านะคะตัวของข้อเท้าค่ะเข้าหาลำตัวขาจะยืดตรงหลังไม่เอนไปด้านหลังนะคะเกร็งไว้สักครู่แล้วผ่อนคลายออกแบบนี้เราก็สามารถช่วยลดอาการสั่นที่เกิดขึ้นในบริเวณร่างกายตัวเองและทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะจัดการกับร่างกายได้นะคะเป็นไปได้ค่ะให้จัดการก่อนที่เราจะมาอยู่หน้าเวทีพอช่วงอยู่บริเวณหน้าเวทีหลังเวทีแล้วนะคะก่อนขึ้นก็แค่กำคลายเขย่งคลายยืดคลาย เพื่อให้ร่างกายเกิดการผ่อนมากขึ้นและอาการสั่นเกร็งตรงนั้นนะคะจะได้คลายออกเราจะมีสติในการควบคุมร่างกายเราได้ดีมากขึ้นค่ะ ครั้งหน้าค่ะ จะให้เทคนิคเพิ่มเติมค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการลดอาการประหม่ากลัวนะคะ ด้วยการใช้เรื่องของการจินตนาการ และเรื่องของความคิดของเราให้เป็นประโยชน์ค่ะ ติดตามกันในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ